สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบแอมป์จิ๋วนะครับ เป็นบอร์ดฟ้า บอร์ดฟ้า GEMAUDIO สองจุดหนึ่ง นะครับ กำลังขับก็ช่อง sub หนึ่งร้อย วัตต์ ช่องเสียงกลางช่องละ ห้าสิบ วัตต์ นี่ครับ GEMAUDIO รุ่นนี้จะไม่มีเสียงตุ๊บนะครับ ใช้ชิป ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับว่ามีเสียงตุ๊บหรือเปล่า เราจะต่อแบบ ต่อให้ดูครับ อ่า นี่ครับ ต่อเรียบร้อย ลำโพงที่ผมจะใช้ทดสอบนะครับ ดอกซับนี่ผมจะใช้ดอกซับ หกจุดห้า นะครับ ดอกซับ หกจุดห้า หน้าเคฟล่า สี่ โอห์ม แปดสิบ วัตต์ นี่ครับ ช่องนี้จะเป็นช่องซับ ส่วนส่วนช่องเสียงกลางนะครับ ผมจะใช้ดอกเคฟล่า สี่ นิ้ว ห้าสิบ วัตต์ เดี๋ยวถ้าใครสนใจดอกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับ ดอกซับกับดอกเสียงกลางเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ส่วนแรงพลังงานนี่ผมจะใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ปรับแรงดันได้ เนี่ยสูงสุดได้ห้าแอมป์ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูครับ ปรับสูงสุดเลยยี่สิบสี่โวลต์ เดี๋ยวมาลองเชื่อมบลูทูธกันนะครับ รุ่นนี้จะชื่อบลูทูธว่า GEMAUDIO เอ็ม สองร้อย นะครับ ถ้าของแท้ เดี๋ยวมาหาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I be. I be. Myself to cross out what I In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I become. Erase myself and let go of what I've done. Put to rest what you thought of me while I clean the slate with the hands of uncertainty. So let mercy come and wash away.
What I've done. I'll face myself to cross out what I become.
อ่าเมื่อกี้พอดีคลิปผมตัดนะครับ ผลสรุปที่ผมทดลองนะครับ ดอกซับ หกจุดห้า ดอกเสียงกลางสี่นิ้ว วอลลุ่มผมเปิดเกือบสุดเลยครับ ถือว่าสุดนะครับเนี่ย ไม่ตัด ส่วนแหล่งพลังงานก็ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ปรับแรงดันได้นะครับ ผมปรับไว้สูงสุด ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์จะได้ ห้า แอมป์ อันนี้ ถ้าลงตู้นี่จะเสียงกระหึ่มมากเลยครับ เดี๋ยวลองปิด ส่วน ตัวแอมป์ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ จะอุ่นๆ แต่ถ้าเราลงตู้ ลม ลมจากช่องซับเนี่ย มันจะช่วยระบายความร้อนได้นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าจะซื้อแอมป์รุ่นเนี่ย ให้สังเกตตรงที่โลโก้ ตรงนี้นะครับ ของแท้ ของแท้ของของมันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแก้ไข จะไม่มีเสียงตุ๊บ สามารถอัดสุดได้นะครับ จะไม่ตัด ถ้าคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ครับ ลิงก์แอม ตัวนี้จะเป็นช่องซับ แม่เหล็กใหญ่มาก หนัก ประมาณสองกิโลได้ครับ ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ